ผมอยากจะท้าอาจารย์เดชามาดีเบต ผมอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชาว่าวันนี้โตอายุก็มากแล้ว อาจารย์เดชาน่าจะมีสำเนียกหรือสำนึกของความเป็นนักกฎหมาย ผมถือว่าอาจารย์เดชาวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม อาจารย์เดชามีความสนิทสนมเป็นอย่างมากกับอัยการดาว อาจารย์เดชาต้องยอมรับความจริง ปากคุณเสีย คุณอาศัยปากคุณทำมาหากินเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมาโดยตลอดเวลา
หลังจากที่รอคอยมากว่า สาม ปีค่ะ ในที่สุดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ศาลก็จะมีคำตัดสินพิพากษาในคดีของแตงโมนิดา พัชรวีระพงษ์ดาราสาวผู้ล่วงลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เธอพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่ามกลางความแคลงใจของประชาชนและคนที่รักเธอว่าหลายอย่างดูมีพิรุธและไม่สามารถให้ความกระจ่างกับสังคมได้ จนทางทีมบ้านพระอาทิตย์ที่นำโดยอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ รวมกับทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เปิดข้อมูลและหลักฐานที่ไม่เคยพูดถึงมาก่อนเมื่อสามปีที่แล้วอีกครั้ง จนทำให้คดีของแตงโมถูกกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งท่ามกลางการจับตาจากสังคมค่ะ แต่ล่าสุดค่ะก็ดูเหมือนว่ายิ่งใกล้วันตัดสินสังคมก็ยิ่งจับตาพอเรื่องราวที่ถูกเปิดออกมาก่อนหน้านี้จนทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาดูในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้กลับเงียบไปทำให้สังคมเกิดคำถามมากมายค่ะ ขณะที่ทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์ซึ่งเป็นทนายของคุณแม่พนิดาคุณแม่ของแตงโมได้ออกมาฟาดแรงถึงอาจารย์ปานเทพและคุณสนธิลิ้มทองกุลรวมไปถึงนายอัจฉริยะถามหาหลักฐานว่าใครฆาตกรรมแตงโมท้าทายว่าถ้ามีก็เปิดออกมาเลย อีกทั้งยังได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ปานเทพเกี่ยวกับการพูดถึงคดีแตงโมในรายการหลายต่อหลายครั้งว่าเป็นการนำเสนอแบบทำคอนเทนต์ทำให้ประชาชนสับสนเข้าใจว่าแตงโมถูกฆาตกรรมทั้งที่ก็ไม่มีหลักฐานออกมายืนยันอย่างที่พูดพร้อมกับแซะแรงอีกว่าอาจารย์ปานเทพไม่ได้จบกฎหมายแต่เสือกมาพูดเรื่องกฎหมายจะเป็นอะไรกันแน่เป็นนักข่าวเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นคณบดีหรือจะเป็นอะไรเอาสักอย่างพูดเรื่องแตงโมมากว่าสี่เดือนได้คอนเทนต์ไปเยอะแยะมากมายจะรับผิดชอบกับสังคมอย่างไรก่อนที่ต่อมาค่ะทางคุณสนธิลิ้มทองกุลจะออกมาฟาดกลับทนายเดชาแบบสั้นๆแต่จุกบอกว่าอาจารย์ปานเทพและบ้านพระอาทิตย์รวมถึงทุกคนเป็นผู้ที่แสวงหาข้อเท็จจริงพร้อมกับทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนอาจจะตายเพราะความจริง แต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของทนายเดชาเองค่ะก็ยังไม่จบ พอล่าสุดค่ะก็ออกมาไล่สวนกลับอีกรอบตามที่ทาง TOP DARA ได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ ขณะที่ล่าสุดค่ะเพื่อนรักเพื่อนแค้นอย่างนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็ได้ไลฟ์สดและมีการพูดถึงทนายเดชาด้วยเช่นกัน งานนี้บอกเลยค่ะว่าไม่มีใครยอมใครค่ะก่อนอื่นวันนี้ขอพูดถึงอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์ที่มีการไลฟ์สดพูดถึงเรื่องคดีแตงโม ว่าตลอดเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมาไม่ว่าผมหรืออาจารย์ปานเทพกับช่องแปดโดยเฉพาะรายการของคุณเมย์ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่าคดีน้องแตงโมเป็นคดีฆาตกรรม และสร้างคอนเทนต์เรียกแฟนคลับได้รับผลประโยชน์จากยอดไลค์ยอดแชร์ ผมอยากจะท้าอาจารย์เดชามาดีเบตช่องแปดกับผมก็ได้ วันไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ที่อาจารย์เดชาพร้อม ผมอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชาว่าวันนี้โตอายุก็มากแล้วเป็นนักกฎหมายที่นับวันนับวัน ประชาชนเริ่มหมดศรัทธาลงไปเรื่อยๆ การออกแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตไม่มีปัญหาสำหรับอาจารย์เดชา แต่การแสดงความคิดเห็นโดยไม่คำนึงว่าผลที่จะพูดในเรื่องของคดีน้องแตงโม ในฐานะที่คุณเป็นทนายความของน้องแตงโม จริงๆควรจะต้องดีใจที่พวกผมไม่หยุดยั้งในการพิสูจน์ความจริงในเรื่องของน้องแตงโมให้ได้รับความเป็นธรรมแต่คุณกลับทำในสิ่งที่ไม่มีทนายความคนไหนที่เป็นทนายความของโจทก์ร่วม ในฐานะที่เป็นทนายความของคุณแม่ของน้องแตงโม น่าจะดีใจที่มีคนมาพิสูจน์ความจริงว่าน้องแตงโมถูกฆาตกรรม หรือเป็นคดีประมาทกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือตำรวจนนทบุรีทางกองบัญชาการตำรวจภาคหนึ่งทางกองบัญชาการตำรวจภูธรนนทบุรีไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้ณวันเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้แม้แต่คนเดียว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นกี่คน ตั้งแต่สมัยพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ต่างไม่มีใครกล้าออกมาตอบสังคมในเรื่องของคดีแตงโมแม้แต่คนเดียว จเรตำรวจแห่งชาติก็ไม่สามารถตอบคำถามในการตั้งกรรมการสอบตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี อาจารย์เดชาน่าจะมีสำเนียกสำนึกของความเป็นนักกฎหมาย ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายจบทั้งเนติบัณฑิตมา ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี การพูดออกมาดูหมิ่นเหยียดหยามคนทำเรื่องของน้องแตงโม ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพหรือเป็นผม หรือไม่เคารพสิทธิความเป็นสื่อมวลชนของช่องแปดผมถือว่าอาจารย์เดชาวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม คุณเป็นทนายความของคุณแม่น้องแตงโม คุณน่าจะต้องออกมาปกป้อง ร่วมมือกับทางพวกผมด้วยซ้ำไป ในฐานะที่คุณเป็นทนายความของโจทก์ร่วม การทำหน้าที่ของทนายความโจทก์ร่วมคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโจทก์ร่วมคือแม่น้องแตงโมที่ได้รับความเสียหาย จากการกระทำความผิดของคนบนเรือ ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการเอาแค่ประมาทแต่ผลการกระทำที่เกิดขึ้น มันมีประจักษ์พยานหลักฐานมากมาย ที่วันนี้ศาลอาญารัชดาก็มีคำพิพากษาในคดีที่ผมถูกตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายฟ้อง ที่ศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาศาลอาญาได้มีคำพิพากษาด้วยเนื้อหาสาระนอกจากจะยกฟ้องผมแล้ว เนื้อหาสาระคำพิพากษาของคดี ยี่สิบเอ็ด ตำรวจที่ฟ้องผมมา ปรากฏว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ผลจากการเก็บเส้นผม สาม เส้นของกองพิสูจน์หลักฐาน โดยตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ตำรวจภูธรนนทบุรี ไม่เชื่อว่าเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นจากความจริง การเก็บวัตถุพยาน การเก็บเรือของกลาง หรือสิ่งต่างๆ ไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการเก็บวัตถุพยานสำคัญ
ก่อนอื่น วันนี้ขอพูดถึงอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์ที่มีการไลฟ์สดพูดถึงเรื่องคดี น้องแตงโม ว่าตลอดเวลาสี่เดือนที่ผ่านมาไม่ว่าผมหรืออาจารย์ปานเทพกับช่องแปดโดยเฉพาะรายการของคุณเมย์ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่าคดีน้องแตงโมเป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็สร้างคอนเทนต์เรียกแฟนคลับได้รับผลประโยชน์จากยอดไลค์ยอดแชร์ผมอยากจะท้าอาจารย์เดชามาดีเบตช่องแปดกับผมก็ได้นะครับวันไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะครับที่อาจารย์เดชาพร้อมผมอยากจะฝากถึงอาจารย์เดชาว่าวันนี้โตนะครับอายุก็มากแล้วเป็นนักกฎหมายที่นับวันนับวันนะครับประชาชนเนี่ยเริ่มหมดศรัทธาไปลงเรื่อยๆการแสดงออกความคิดเห็นโดยสุจริตไม่มีปัญหาสำหรับอาจารย์เดชาแต่ความคิดเห็นโดย ไม่คำนึง นะครับไม่คำนึงว่าผลที่จะพูดเนี่ยนะครับในเรื่องของคดีน้องแตงโมเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นทนายความของน้องแตงโมเนี่ยจริงๆควรจะต้องดีใจดีใจที่พวกผมเนี่ยไม่หยุดยั้งในการพิสูจน์ความจริงของน้องแตงโมให้ได้รับความเป็นธรรมแต่คุณกลับทำในสิ่งที่ ไม่มีทนายความคนไหนที่เป็นทนายความของโจทก์ร่วมในฐานะที่เป็นทนายความของคุณแม่น้องแตงโมเนี่ยน่าจะดีใจที่มีคนมาพิสูจน์ความจริงว่าน้องแตงโมเนี่ย ถูกฆาตกรรมหรือเป็นคดีประมาทกันแน่สิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือตำรวจจังหวัดนนทบุรีทั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทั้งกองบัญชาการกองบังคับการตำรวจภูธรนนทบุรีไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้นับวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้แม้แต่คนเดียวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ว่ากี่คนตั้งแต่สมัยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลแม้กระทั่งพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรต่างไม่มีใครกล้าออกมาตอบสังคมในเรื่องของคดีน้องแตงโมแม้แต่คนเดียวจเรตำรวจแห่งชาติก็ไม่สามารถตอบคำถามในการตั้งกรรมการสอบตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหรือตำรวจกองบังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีอาจารย์เดชาน่าจะมีสำเนียก หรือสำนึกของความเป็น นักกฎหมาย ที่มีความรู้ด้านกฎหมายจบทั้งเนติบัณฑิตมาประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี การพูดออกมา ดูหมิ่นเหยียดหยามคนทำเรื่องของน้องแตงโมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพหรือเป็นผมหรือ ไม่เคารพสิทธิความเป็นสื่อมวลชนของช่องแปดผมถือว่าอาจารย์เดชาวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมคุณเป็นทนายความของคุณแม่น้องแตงโมคุณน่าจะต้องออกมาปกป้องร่วมมือกับทางพวกผมด้วยซ้ำไปในฐานะที่คุณเป็นทนายความของโจทก์ร่วมการทำหน้าที่ของทนายความโจทก์ร่วมคุณก็รู้อยู่แล้วว่าโจทก์ร่วมคือแม่น้องแตงโมที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดของคนบนเรือไม่ใช่เพียงแค่ต้องการเอาแค่ประมาทแต่ผลการกระทำที่เกิดขึ้นมันมีประจักษ์พยานหลักฐานมากมาย ที่วันนี้ศาลอาญารัชดาก็มีคำพิพากษาในคดีที่ผมถูกตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นายฟ้องที่ศาลอาญาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาศาลอาญาได้มีคำพิพากษาด้วยเนื้อหาสาระนอกจากจะยกฟ้องผมแล้วเนื้อหาสาระคำพิพากษาในคดีของ ยี่สิบเอ็ด ตำรวจที่ฟ้องผมมาที่ศาลอาญารัชดานั้นปรากฏความจริงว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโมบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือน้องแตงโมผลจากการเก็บเส้นผมสามเส้น ของ กองพิสูจน์หลักฐานโดยตำรวจภูธร ภาคหนึ่งตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีและกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไม่เชื่อว่าจะเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นจากความจริงการเก็บ วัตถุพยาน การเก็บเรือของกลางหรือสิ่งต่างๆไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติการเก็บวัตถุพยานสำคัญ
นอกจากนี้ค่ะทางนายอัจฉริยะยังกล่าวต่ออีกค่ะว่าหมอนิติเวชไม่สามารถตอบคำถามสังคมได้ไม่สามารถตอบคำถามใครได้หลีกเลี่ยงการมาขึ้นศาลที่ศาลอาญารัชดาหลีกเลี่ยงการส่งมอบพยานหลักฐานหรือวัตถุพยานสำคัญในการพิสูจน์ความจริงว่าน้องแตงโมเสียชีวิตด้วยเหตุใดแน่หมอนิติเวชเองมีปัญหาที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศถ้าผมเป็นหมอนิติเวชความจริงคืออะไรผมก็จะต้องตอบอย่างตรงไปตรงมาการเอาศพมาจำลองโดนใบพัดเรือที่เกิดจากการจมน้ำไปแล้วเกิดจากการปนเปื้อนของความสกปรกในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่กลับเอาใบพัดเรือที่มีสารปนเปื้อนแล้วเอาไปจำลองกับศพของน้องแตงโมที่เป็นบาดแผลเกิดขึ้นจริงและเป็นสิ่งจริงไม่มีใครเขาทำกันในโลกในระบบของนิติเวชแต่คุณหมอณปภัสได้มีการจำลองโดยนำศพออกมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือขออนุญาตจากคุณแม่น้องแตงโมและไม่ได้ขออนุญาตทนายกฤษณะซึ่งเป็นทนายความของคุณแม่แตงโมในขณะนั้นซึ่งตามระเบียบแล้วการฝากศพไม่ใช่ตำรวจหรือหมอจะเอาศพไปทำอะไรก็ได้เพราะการฝากศพถือเป็นการฝากเอาไว้เนื่องจากคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดหรือคุณแม่มีความประสงค์จะฝากศพเอาไว้ที่โรงพยาบาลหรือสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่ขอให้คุณเอาศพน้องแตงโมไปจำลองกับใบพัดเรือที่มีสารปนเปื้อนจากการที่นักประดาน้ำไปดำน้ำในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่ สี่ คุณเอาศพน้องแตงโมมาจำลอง แบบนี้มันใช่หรือไม่ การเปลี่ยนสถานที่เกิดเหตุจากนนทบุรีจะต้องส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม กับเอาศพมาผ่าพิสูจน์ศพที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งก็เป็นความผิดปกติไม่เคยมีปรากฏมาก่อนในประเทศไทย ตำรวจไปขึ้นเบิกความที่ศาลอาญา ยืนยันต่อศาลว่าศพที่เกิดจากสภ.เมืองนนทบุรีทุกศพ จะต้องส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม แต่คดีของน้องแตงโม มีผู้บังคับบัญชาระดับสูง สั่งคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ให้นำศพมาส่งที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยอ้างว่าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตหรือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม ไม่สามารถผ่าพิสูจน์ศพได้อย่างเร็ว ซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้น สิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจารย์เดชาไม่เคยพูด อาจารย์เดชามีความสนิทสนมกับอัยการดาวเจ้าของคดีด้วยมันแปลกตรงที่คุณเป็นทนายความของคุณแม่น้องแตงโม แต่กลับไลฟ์สดดิสเครดิตอาจารย์ปานเทพ ผมหรือสื่อมวลชนช่องแปด ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนนำเสนอข้อเท็จจริงอีกมุมหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครกล้านำเสนออีกมุม หรืออีกหนึ่งมิติในด้านการทำคดีของน้องแตงโมในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนของคุณเมย์ ผมว่าสิ่งเหล่านี้เขากำลังทำงานอยู่ ผมไม่ได้เก่งแต่ผมสามารถพิสูจน์ความจริงให้ประชาชนคนทั้งประเทศเชื่อผมได้มากกว่าอาจารย์เดชาที่พูดไปเรื่อย ปากคุณเสียคุณอาศัยปากเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมาโดยตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยว่าเพราะเป็นเรื่องของคุณที่คุณจะใช้ความส่วนตัวของคุณทำ แต่เรื่องของน้องแตงโมถ้าคุณรักน้องแตงโมจริง คุณอยู่เฉยๆก็ได้ แล้วให้ศาลตัดสินในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม แล้วเดี๋ยวคุณมาดูว่า DSI เขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาจะล้มมวยไหม จะเป็นอย่างที่คุณพูดหรือไม่ หรือจะเอาความผิดใครไม่ได้เลย รอวันนั้นก่อนดีไหม วันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่า DSI เขาทำอะไรไปบ้าง ดังนั้นนับจากวันนี้ไป ผมจะมีเรียกอาจารย์เดชาแล้ว ผมจะเรียกทนายเดชา เพราะคำว่าอาจารย์ผมว่าคุณไม่เหมาะสม
หมอนิติเวช ไม่สามารถตอบปัญหาสังคมได้ไม่สามารถตอบใครได้ หลีกเลี่ยงการมาขึ้นศาล ที่ศาลอาญารัชดา หลีกเลี่ยง การส่งมอบพยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานสำคัญในการพิสูจน์ความจริงว่าน้องแตงโมเสียชีวิตเพราะเหตุใดแน่ หมอนิติเวชเอง มีปัญหา พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศถ้าผมเป็นหมอนิติเวช ความจริงคืออะไรผมก็ต้องตอบอย่างตรงไปตรงมา การเอาศพมาจำลองโดยใบพัดเรือที่เกิดจากการจมน้ำไปแล้ว เกิดจากการปนเปื้อน ของความสกปรกในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่กลับเอาใบพัดเรือที่มีสารปนเปื้อนแล้วไปจำลองกับศพของน้องแตงโมที่เป็นบาดแผลเกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นศพจริง ไม่มีใครก็ทำกันในโลกในระบบของ นิติเวชแต่คุณหมอณปภัส ได้มีการจำลองโดยนำศพออกมาโดยไม่ได้ขออนุญาตคุณแม่น้องแตงโมและไม่ได้ขออนุญาต ทนายกฤษณะซึ่งเป็นทนายความของคุณแม่น้องแตงโมในขณะนั้น ซึ่งตามระเบียบแล้วการฝากศพไม่ใช่ตำรวจ หรือหมอจะเอาศพไปทำอะไรก็ได้เพราะการฝากศพถือเป็นการฝากเอาไว้เนื่องจากคดีมันยังไม่ถึงที่สุดหรือคุณแม่มีความประสงค์ที่จะฝากศพเอาไว้ที่โรงพยาบาลหรือสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่ปล่อยให้คุณเอาศพน้องแตงโม ไปจำลองกับใบพัดเรือที่มีสารปนเปื้อนจากการที่นักประดาน้ำไปดำน้ำในวันที่สามมีนาคมสองพันหกสิบห้า และวันที่สี่คุณก็เอาศพน้องแตงโมมาจำลองแบบนี้มันมันใช่หรือไม่อย่างไรการเปลี่ยนสถานที่เกิดเหตุซึ่ง จากนนทบุรีจะต้องส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม กับเอาศพมาผ่าพิสูจน์ศพที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งก็เป็นความผิดปกติ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนในประเทศไทยตำรวจไปขึ้นเบิกความที่ศาลอาญายืนยันต่อศาลว่าศพที่เกิดจากสภ.เมืองนนทบุรีทุกศพจะต้องส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ของกระทรวงยุติธรรมแต่คดีน้องแตงโมมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงสั่งคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ให้นำศพ มาส่งที่โรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างว่า โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต หรือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักของกระทรวงยุติธรรม ไม่สามารถผ่าพิสูจน์ศพได้อย่างเร็ว ซึ่ง เป็นความเท็จทั้งสิ้น แท้จริงแล้วโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตพร้อมที่จะผ่าพิสูจน์ศพ น้องแตงโม ตามที่ระเบียบปฏิบัติที่เคยปฏิบัติมาสิ่งต่างๆเหล่านั้น อาจารย์เดชาไม่เคยพูดล่ะ อาจารย์เดชามีความสนิทสนมเป็นอย่างมากกับ อัยการดาวอัยการเจ้าของสำนวนที่อัยการจังหวัดนนทบุรี เพราะ ปลัดก้องเป็นเพื่อนกับอาจารย์เดชา อาจารย์เดชาต้องยอมรับความจริงว่าจริงหรือไม่ที่ปลัดก้องเป็นเพื่อนกับอาจารย์เดชาและมีความสนิทสนม กับพลตำรวจตรีวสันต์เตชะเกษม ผู้ที่รับผิดชอบสำนวนคดีนี้ของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีการไปเจอกันในงานต่างๆหลายครั้ง อาจารย์เดชาแล้วก็พลตำรวจตรีวสันต์แล้วก็อัยการดาว ในงานเลี้ยงของคอกแมกกาซีนเราก็เห็นความสนิทสนมอย่างชัดแจ้ง ในความสนิทสนมของตำรวจทำคดี อัยการเจ้าของสำนวนคดีน้องแตงโมรวมทั้งทนายเดชามันไม่ได้แปลกว่า ไม่รู้จักกันหรือไม่รู้จักกันไม่ได้แต่ไอ้ที่ผมแปลกคือ คุณเป็นทนายความของแม่น้องแตงโมแต่กลับมา ไลฟ์สดดิสเครดิต อาจารย์ปานเทพดิสเครดิตผมหรือดิสเครดิต สื่อมวลชนช่องแปด ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนในการนำเสนอข้อเท็จจริงอีกมุมหนึ่งซึ่งไม่มีใครกล้านำเสนออีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งในด้านการทำคดีของน้องแตงโมในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนของคุณเมย์ ผมว่าสิ่งเหล่านี้ DSI เขากำลังทำงานอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ อาจารย์เดชารู้ไหมครับว่าคุณหมอนวภัทรเนี่ย ทำหนังสือคัดค้านร่วมกับตำรวจภูธรภาคหนึ่งรวมทั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง คัดค้านการส่งมอบวัตถุพยาน ผลนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจอ้างว่า คดีนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรี ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมศาลจะมีคำพิพากษาแล้ว ดังนั้นจึงขอให้ศาลไม่ให้คัดเอกสารสำนวนดังกล่าวและก็สถาบันนิติเวชไม่ยอมส่ง เอกสารหลักฐานการผ่าพิสูจน์ศพของน้องแตงโมตามที่เราได้มีการ ขอหมายศาลและศาลก็ได้มีการอนุมัติหมายเรียกพยานเอกสารจากศาลอาญาไปยังสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจรวมทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมทั้งคุณหมอใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจแต่สถาบัน พิสูจน์หลักฐานก็พิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลับเห็นความสำคัญของคดีน้องแตงโมในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ยุติธรรม ผู้บังคับการ ไอ้ผู้บัญชาการ กองพิสูจน์หลักฐาน ได้ส่งเอกสารจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบสามแผ่น รวมทั้งไฟล์วิดีโอการพิสูจน์หลักฐานในคดีน้องแตงโม ที่เราร้องขอไปโดย คำสั่ง ที่ศาลอาญาออก หมายเรียกพยานวัตถุพยานเอกสารทั้งหมดให้กับ ศาลอาญาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาไม่เห็นมีปัญหาเลยสำหรับกองพิสูจน์หลักฐานเพราะกองพิสูจน์หลักฐานเขาบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาทำอย่างตรงไปตรงมา เขาไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาไม่ให้ที่ศาลอาญาแต่ผลนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจกลับไม่ให้อ้างว่ามีการ รอศาล นนทบุรีพิพากษา หรืออ้างว่า จะเอาไปใช้ในภารกิจส่วนตัว ผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมสามารถพิสูจน์ความจริงให้กับประชาชนทั้งประเทศเชื่อผมได้มากกว่าอาจารย์เดชาที่พูด ไปเรื่อย ปากคุณเสียนะครับคุณอาศัยปากคุณทำมาหากินเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมาโดยตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ผมก็ไม่เคยว่า นะเพราะอันนี้คือเป็นเรื่องของคุณที่คุณจะใช้ความ ส่วนตัวของคุณทำแต่เรื่องของน้องแตงโมถ้าจริงๆคุณเนี่ยนะรักน้องแตงโมจริงคุณอยู่เฉยๆก็ได้รอให้ศาลตัดสินวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมก่อน และเดี๋ยวคุณมาดูว่า DSI เนี่ย เขาจะทำอย่างไรต่อไป เขาจะล้มมวยไหม เขาจะเป็นอย่างที่คุณพูดไหมหรือจะผิดใครไม่ได้เลยรอวันนั้นก่อนดีไหมวันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง DSI ก็ทำอะไรบ้าง นับจากวันนี้เป็นต้นไปผมจะไม่เรียกอาจารย์เดชาแล้วผมจะเรียกทนายเดชาเพราะคำว่าอาจารย์เนี่ยผมว่าคุณไม่เหมาะสมคุณควรจะเป็นแค่ทนายเดชาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
หลังจากนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าทางทนายเดชาจะออกมาฟาดกลับอีกหรือไม่ ซึ่งหากมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะ แน่นอนค่ะว่าทางทีมข่าว TOP DARA จะรีบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ